ไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะ มันบวมแดง
บวมด้วย
แดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้นี่เราเป็นอะไร ก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะ
สั่งมากี่กล่องครับตอนแรก
สั่ง สองกล่องค่ะ
สอง
กินไปได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ค่ะ
อืม กินหมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งใหม่
อ่ะ แล้วก็สั่งใหม่ แล้วก็กินครบสามเดือนรู้สึก
สามเดือนแล้ว
ดีมากเลยสบายตัว
เลย
การ ทรมานของเก๊าเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลุกจากเตียงไม่ได้ผมทานมาได้หกเดือนแล้วฮะแล้วก็หยุดทานมาได้สามเดือนหลังนี้อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่ผู้ที่มีปัญหาเรื่องของเก๊าท์นะครับ และก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทานดีเก๊าท์แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันประสบการณ์การทานดีเก๊าท์ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำตัวแล้วก็อายุนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าจิน อายุหกสิบสี่ปีค่ะ
อ่าครับคุณแม่นี่ก็คือเป็นคนที่ประสบปัญหาการเป็นเก๊าท์ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นเก๊าท์ได้ยังไงแล้วก็ดูแลตัวเองยังไง
อ๋อ ค่ะ ก็เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ชอบทานอาหาร คือไม่ไม่สนใจอะไรค่ะ ชอบสิ่งไหนก็กินสิ่งนั้นก็เอ่อกินพวกเครื่องในสัตว์ปีกค่ะโอ้
อืม ของอร่อยทั้งนั้นเลย <laughs>
ของอร่อยคือตับหัวใจก็เอาไปผัดกะเพรา แล้วก็ผักก็ชอบเป็นสตอผัดกุ้ง
อืม ผัดกุ้งอืม
น้ำพริกกะปิจิ้ม
อืม
ยอดกระถิน
อืม
สะเดางี้โหมารุมนี่ชอบมากเลยค่ะ
<laughs>
ก็กินกินไป ติดต่อกันหลายวันพอพอ ตอนนอนตื่นขึ้นมาก็รู้สึกปวดขาปวดมากปวดเจ็บต่ำข้อเท้าข้อเข่า ข้อข้อมือปวดแสบปวดเหมือน
ปวดปวดแสบปวดร้อนใช่ไหม
ร้อนๆแล้วก็เหมือนมีอะไรตำ
ครับ อืม
ก็แปลกใจ ก็เอายา นวดยาแก้ปวดมากินก็กลับไปกินอาหารเหมือนเดิมเพราะเราไม่รู้ว่าสาเหตุก็ไปโอ้โหเห็นของชอบก็กินอีกกินเยอะแล้วกิน
อืม
ติดต่อกันพอตกกลางคืน ทีนี้มันไม่ใช่ปวดอย่างเดียวค่ะมันบวมแดง
บวมด้วย
แดงแล้วแป๊บแป๊บทรมานลุกก็ไม่ได้นี่เราเป็นอะไร
อืมอืมตกใจไหมครับตอนนั้นตกใจมาก
ก็ มันไม่ตกใจมากแล้วก็มันโอ้โหใช้ชีวิตยากมากก็ตัดสินใจแล้วต้องไปหาหมอค่ะ
ครับ
แล้วก็
แล้วไปหาหมอทีนี้แล้วไปตรวจแล้วหมอบอกว่า
ค่ะเขาก็ตรวจเลือดก็บอกว่ามียูริกในเลือด
ตรวจเลือด อืมอยู่สูงใช่
เกิน ก็จัดยามาให้กินแล้วก็บอกว่าอาจจะเป็นเก๊านะก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารพวกเนี้ยที่เอ่ยมาเนี่ยค่ะ
อืมอืมครับ
ก็กลับไปโอ้โหทรมานมากจะไปไหนก็ไม่ได้ทำยังไงดี
ลุกนั่งก็ไม่ได้
เอาลูกนั่งก็ลำบาก
เดินก็ลำบาก
ค่ะ ก็ไม่รู้จะทำไงก็ หยิบโทรศัพท์มาทำอะไรอยากจะปรึกษาใครก็เปิดดูว่าไอ้โรคนี้มันจะรักษาด้วยวิธีอื่นได้ไหมื
อ มก็มาดูในโทรศัพท์
ก็ไป ค่ะดูเนี่ยก็เจอในที่ Facebook ก็บอกว่า ผลิตภัณฑ์ดีเก๊าเนี่ยค่ะ
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
อืม
ดีเก๊าว่ามันเป็นไงก็ศึกษาดูปุ๊บก็สั่งเลยค่ะ สั่ง
สั่งมากี่กล่องอืม
สองก็ลองกิน
ลองดูก่อนสองกล่อง
ค่ะ ก็กินไปประมาณสิบห้าวันก็รู้สึกดีแล้วก็เอ๊ะ เราควรจะกินอาหารเสริมดีกว่าที่จะใช้ยา ซึ่งมันจะ
อืม
อ่าอันตรายต่อไตเราใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ตัดสินใจกิน กินไปครบหนึ่งเดือนก็รู้สึก ก็ยังไม่ครบดีค่ะ รู้สึกดีก็ตัดสินใจสั่งมาอีกสองกล่องค่ะ
อืม
ขณะเนี้ยกินไปได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ค่ะ
อืม กินหมดไปหนึ่งเดือนแล้วก็สั่งใหม่
อ่ะ แล้วก็สั่งแล้วก็กินครบสามเดือนรู้สึก
สามเดือนแล้ว
ดีมากเลย จากอาการที่
สบายตัวเลย
สบายตัว แล้วก็ดอดไปกินอาหารที่ตัวเองชอบมาก
อ
เพราะว่าเราเรามีตัวช่วยแล้วค่ะ
ืมใช่อยากกินอะไรก็ได้กิน
ฮ่าอยากกินอะไรก็กินใช้ชีวิตง่าย
แล้วแล้วตอนนี้มันมันกลับมาเยี่ยมเราอีกบ้างไหมเกาเนี่ยไม่มาเลยใช่ไหมโอ้ดีมากๆเลยสุดยอดเลย
ไม่ค่ะไม่มาค่ะดีมากเลย เพราะว่า เพราะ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 ว่าเราไม่ได้ขาดการกินนะคะกินอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยครับ
ทีนี้ ก็ป้าจะขอแนะนำผู้ที่ประสบปัญหาอย่างป้า เช่นปวด หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเก๊าเนี่ยค่ะ ก็ลองกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูดีนะคะ เพราะมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วป้าไม่ชอบกินยา ป้าก็กินตัวนี้ แล้วบอกขอแนะนำว่าดีจริง ๆนะคะ ดีเก๊านี่ดีจริง ๆ ค่ะ
มีอาการปวดตามข้อครับ ปวดมากฮะ คนเป็นเก๊าเนี่ย ปวดข้อถึงขนาดสองวันสามวันกว่าจะหายนะฮะ ต้องซื้อยาฝรั่งมาทานนะฮะ การทรมานของเก๊าเนี่ย ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าลุกจากเตียงไม่ได้เลยฮะ บางครั้งถึงจะต้องยอมโทรจ้างแม่บ้านหรือคนใกล้เคียงวานไปซื้อข้าวและซื้อยาให้ทานนะฮะ ดีเก๊าฮะ กับดีบูน ดีบูนดีเก๊าเนี่ย มันช่วยให้ผมหายฮะ ทุกวันนี้ผมหายปกติ เพราะดีบูนดีเก๊าฮะ เราใช้คู่กันนะฮะ ก็คือเวลาทานก็ทานคู่กันทั้งดีบูนและดีเก๊า ผมทานมาได้หกเดือนแล้วฮะ แล้วก็หยุดทานมาได้สามเดือนหลังนี้ อาการปวดผมหายไปหมดเลยครับ
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วยรีมันเนียรูทหรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ